โอ้โห พี่น้อง มาดามรถถังขึ้นชื่อหญิงแกร่งแห่งประเทศไทยเนาะ ในด้านชื่อเสียงการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์เนาะพี่น้อง ต้องยกให้มาดามรถถังเลย ขึ้นชื่ออันดับต้นๆ ของประเทศก็ว่าได้เนาะพี่น้อง ซึ่งบอกได้เลยว่ามาดามรถถังเป็นนางฟ้าน้ำใจงามของประชาชนไทยเนาะ ที่พร้อมที่จะซัพพอร์ตพี่ๆ ทหารฝั่งไทยทุกคน ส่งกองกำลังหรือว่าส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับประเทศไทยเนาะ อย่างเช่นทุกคน รถถังหุ้มเกราะสะเทือนน้ำสะเทือนบกให้กับพี่ๆ ทหารฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ซึ่งในระยะที่ผ่านมาทุกคน เฮาจะเห็นศักยภาพของประเทศไทย แล้วก็เห็นน้ำใจของคนไทยเนาะพี่น้อง แต่มื้อนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ FC มาเบิ่งมาชมทุกคน มาดามรถถังนางฟ้าของประชาชนไทยเนาะ หรือว่านางฟ้าของกองทัพไทยก็ว่าได้เนาะพี่น้อง ซึ่งมีการบริจาคทุกคน รถถังหุ้มเกราะให้กับพี่ๆ ทหารฝั่งไทยเนาะ ซึ่งนำมาเสริมศักยภาพให้กับกองทัพไทยมีความแข็งแกร่งขึ้นเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ สบายดี สบายดีเด้อจ้า พี่ๆ FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้า เป็นจั่งใดทุกคน สบายดีบ่เนาะ ซึ่งมื้อนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ FC มาเบิ่งมาชมทุกคน คลิปวิดีโอของมาดามรถถังทุกคน ขึ้นชื่อเรื่องผู้ผลิตรถหุ้มเกราะสะเทือนน้ำสะเทือนบก แล้วก็มีหลายๆ เนาะ ในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทั่วโลกต้องนำใช้เนาะ ในโรงงานหรือว่าในฝีมือของคนไทยเนาะ ถือว่าเป็นหญิงแกร่งแห่งประเทศไทยเลยก็ว่าได้เนาะ นางฟ้าทุกคน หญิงงามใจดีเนาะพี่น้อง มอบรถทุกคน รถถังหุ้มเกราะให้กับกองทัพไทยทุกคน ในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ทุกคน คือบอกได้เลยว่าการค้นคิดการผลิตนี่ต้องยกให้แบบ ต้องยกให้มาดามรถถังเลยทุกคน ก็คือในการผลิตเนาะ ก็เป็นโรงงานใหญ่โรงงานหนึ่งในประเทศไทยเลยก็ว่าได้เนาะทุกคน เจ้าแรกของประเทศไทยที่มีความรู้ความสามารถ ถือว่าเป็นผู้หญิงไทยแบบคนแรกเลยทุกคนที่สามารถผลิตรถถังได้ แล้วก็เป็นโรงงานรับซ่อมทุกคน รับซ่อม รับบำรุงอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพไทยทุกคน เห็นแล้วแบบสุดยอดอลังการเนาะพี่น้อง นี่แหละคือหญิงไทยแกร่งไม่แพ้ชาติใดในโลก และมื้อนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ FC มาเบิ่งมาชมทุกคน น้ำใจที่มาดามรถถังมีต่อประเทศไทย มีต่อทหารฝั่งไทยที่พร้อมจะรักษาประชาธิปไตยของประชาชนไทยเนาะพี่น้อง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากศึกสงครามต่างๆ เนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะว่า ໃນລາຍການທຸກຄົນ ຫຼືວ່າໃຫ້ສຳພາດຂອງມາດາມລົດຖັງໃນໄລຍະທີ່ຜ່ານມາທຸກຄົນ ว่ามาดามรถถังได้ช่วยเหลืออะไรบ้างในกองทัพไทยนะทุกคน มาดูมาชมด้วยกันเนาะ
อ๋อค่ะ คือในฐานะชัยเสรี เราก็เจ้าของก็เป็นสัญชาติไทยเป็นคนไทยทั้งหมด เราไม่มีต่างชาตินะคะ ในฐานะที่เป็นคนไทย เราก็มีหน้าที่เช่นเดียวกับทุกคน คือเราต้องรักษาเอกราชและก็ความมั่นคงของชาตินะคะ เราก็เลยสิ่งที่เราทำได้ขีดความสามารถของเราคือเราจะคิดค้น แล้วก็การทำยุทโธปกรณ์เพื่อการป้องกันประเทศ สิ่งที่เราทำแล้วก็คือเราออกแบบข้อต่อสายพาน ซ่อมรถให้กับกองทัพใช่ไหมคะ แล้วก็ออกแบบรถ First Win 4x4 เมื่อปีที่แล้วก็ได้ออกแบบแล้วก็สร้างรถสะเทินน้ำสะเทินบก8x8 นะคะ ให้กับกองทัพเรือ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่รักษาชายแดนอยู่นะคะที่จังหวัดตราดนะคะ
อย่างในภารกิจชายแดนเห็นรถของมาดาม
ใช่ค่ะ ในเหตุการณ์ที่เขมรไม่มีใครอยากให้เกิด แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว พี่น้องประชาชนไทย เราทุกคนก็ต้องร่วมใจกันสามัคคีกัน ใครช่วยอะไรได้ก็ช่วย ใครทำอะไรได้ก็ทำเพื่อการป้องกันประเทศ ในฐานะของชัยเสรีแล้วก็ครอบครัวกุลฮิรันนะคะ เราก็สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราทำรถเกราะใช่ไหมคะ กันกระสุนกันระเบิด เราก็ส่งไปช่วยที่ชายแดน นอกจากนี้แล้วในฐานะที่เราเป็นโรงงานซ่อมสร้างยานยนต์ทหาร เราก็ได้ส่งคณะช่างอะไหล่ไปอยู่ชายแดน เพื่อรอซ่อมรถต่างๆ ให้กองทัพนะคะ เช่นพวกรถฮัมวี่รถ M113 หรือรถต่างๆ นี่ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ชัยเสรีเราในฐานะคนไทยที่เราพอช่วยเหลือได้ ส่วนรถ First Win นั้น ทางเราก็ได้ส่งไปช่วย นอกจากนั้นทางเราก็มีการคิดค้นด้วยจิตอาสานะคะ อาสาสมัครต่างๆ มาช่วยกันคิดค้นเรื่องของโดรนที่จะป้องกันประเทศ ก็กำลังทำอยู่อะค่ะ
เห็นว่าจิตอาสานี่คือเราส่งโดรนไปช่วยโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
สิ่งที่กล่าวทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นภาคเอกชนที่เราจะต้องช่วยกัน ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น ทั้งส่งรถไปทั้งการคิดค้น ทั้งการซ่อม ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ขออนุญาตถามครับรถที่เราส่งไปนี่ประมาณกี่คัน
อันนี้เป็นความลับนะคะบอกไม่ได้นะคะ แต่ว่าท่านได้เห็นว่ามีรถของชัยเสรีรถ First Fin วิ่งไปวิ่งมานั่นก็เป็นสิ่งที่เราส่งไปช่วยนะคะ
โอ้โห ทุกคน นี่แหละคือน้ำใจของคนไทยที่มีต่อกันเนาะพี่น้อง ไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไรนะ คือบอกได้เลยว่าประเทศไทยเขาไม่เคยทิ้งกันเนาะ ก็คือในด้านมาดามรถถังทุกคนก็ได้ช่วยเหลือเนาะ กองทัพอากาศไทยทุกคนส่งกองกำลังรถหุ้มเกราะสะเทือนน้ำสะเทือนบก เพื่อไปช่วยเหลือพี่ๆทหารที่ประชิดชายแดนเนาะพี่น้อง นี่แหละคือศักยภาพของประเทศไทยที่มีต่อกันเนาะ พร้อมที่จะจับมือกันเนาะพี่น้อง ซ่อยเหลือกันในยามลำบาก นี่แหละคือน้ำใจเนาะ ในการซ่อยเหลือครั้งนี้ก็บ่ได้หวังผลตอบแทนหยังเนาะทุกคน มาดามรถถังช่วยด้วยใจเนาะ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรใดๆเนาะ ยังซ่อยเหลือทุกคน ส่งกองกำลัง ไม่ว่าจะเป็นรถถัง ไม่ว่าจะเป็นช่าง พี่ๆช่างนะทุกคน ที่คอยไปช่วยเหลือพี่ๆทหารภายในชายแดนเนาะ ถ้าหากว่ามีอาวุธยุทโธปกรณ์ใดเนาะที่เป่เพพัง เพิ่นก็จะพร้อมที่จะซ่อยเหลือทหารฝั่งไทย โดยการส่งพี่ๆช่างทุกคนไปซ่อมบำรุงให้กับพี่ๆทหารฝั่งไทยเนาะพี่น้อง นี่แหละคือน้ำใจของคนไทยเนาะ บอกได้เลยว่าคนไทยนี่ไม่ทิ้งกันทุกคน เพราะอะไร เพราะว่าประเทศไทย พื้นแผ่นดินไทยนะ มีความหมายกับประชาชนไทยมากทุกคน กว่าจะมาถึงปัจจุบันนี้ ประเทศไทยก็ร่วมจิตร่วมใจกันมาตลอดทุกคน เฮาสิเห็นเลยว่าศักยภาพของประเทศไทย หรือว่าน้ำใจของคนไทยที่ชาวโลกต้องตะลึง ชาวโลกต้องจดจำเนาะพี่น้อง ก็คือนี่แหละพี่น้อง มันเฮ็ดให้เฮาเห็นเลยว่าประเทศไทยเพิ่นมีศักยภาพขนาดไหนเนาะ บอกได้เลยว่าน้ำใจของคนไทยนี่บ่มีวันหมดทุกคน มีแต่จะเพิ่มทวีคูณให้กับประชาชนชาวไทยหลายขึ้นหลายขึ้นเนาะ ในด้านการปกป้อง ອະທິປະໄຕ ຫຼືວ່າປົກປ້ອງປະຊາຊົນໄທໃຫ້ລອດພົ້ນຈາກເໜືອມືຈາກຜູ້ທີ່ຄິດຮ້າຍຢາກມາແຍ່ງຊິງຕ່າງໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອົາລະເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງລັດຂອບຄຸນຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີຈ້າ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນ້ອງລັດເນາະ. ຝາກພີ່ໆ FC ກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການທຳຄລິບຕໍ່ໆໄປເດີຈ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.